ข้าวก่ำเกิดเลยแม่ว่าอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวมากเลย เก่งพร้อมมาปลูกได้นะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าอ้วนนะคะ วันนี้ป้าอ้วนจะพาทุกคนไปดูข้าวก่ำนะคะ หลังจาก1ปีที่ผ่านมานะคะ ทุกคนป้าอ้วนได้นำข้าวก่ำไปปลูกที่ข้างๆก้อนหน่อไม้นะคะ ไปดูกันนะคะว่าข้าวก่ำของเราเนี่ยจะเกิดหรือยังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปดูข้าวก่ำกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 เดือนตุลา 2563 นะคะ ครบรอบ 1 ปีนะคะทุกคน 1 ปีที่ผ่านมานะว่าป้าอ้วนไปปลูกข้าวก่ำไว้นะคะ ที่ข้างๆกอหน่อไม้นะคะ ว่าเขาจะติดหรือเปล่าเขาจะงอกหรือยังนะคะทุกคนแอนแน่ๆใกล้จะถึงแล้วค่ะ เริ่มเห็นกอหน่อไม้แล้วค่ะทุกคนเริ่มแล้วนะคะ เพื่อนๆ เกิดจริงๆด้วยค่ะ เกิดจริงๆด้วยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่จ้ะ แล้วก็นี่ก็ใช่นะคะทุกคน โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าข้าวก่ำเนี่ยเขาเกิดจริงๆนะคะป้าอ้วนไม่ได้เมคข้อมูลนะแต่ถ้าใครย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ เดี๋ยวป้าอ้วนจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ว่าวิธีปลูกยังไงนะคะ ได้ผลจริงๆนะคะ ไม่ต้องขึ้นไปบนภูเขาแล้วนะคะโอ้โห นี่คุณแม่นะคะ คุณแม่ แม่เป็นจังไดแม่ แม่เห็นเมื่อแรกรู้สึกจังได
โอ้ยดีใจหลาย ฮ้องบักอย่างคักเลย โอ้ยนี่ปลูกมาข้าวก่ำยังมาเกิดอยู่หม้องนี้นะบ่รู้จักว่าลูกปลูกไว้เนาะก็เลยเห็น โอ้ยดีใจใหญ่เลยว่าปลูกได้ผลเอ้ยปลูกอีก
เดี๋ยวปีต่อไปเสี่ยวมา ปีนี้แม่นบ่ปีนี้
ปีนี้ละ ปีนี้นี่ละเสี่ยมาปลูกเพิ่มอีกอยู่ให้มันไล่เยอะเยอะเยอะ
ไปหาอยู่เทิงภูอ่ะ
แมน
แม่ลำบากว่าไปหาเขากำ
โอ้ก็ยากอยู่ มันก็บ่ยากดอกแต่ว่ามันก็คือยากมันไปไกลเนาะ
ขึ้นภูแม่นบ่
โอ้ยลำบากกันอยู่ เกี่ยวมากเลย เก่งพร้อมมาปลูกได้นะ
แม่จะไปตามล่า
กรีดยางก่อนบ๊ายบาย
<laughs> แม่จะไปกรีดยางแล้วนะคะทุกคน ก็ป่ายางกับกอหน่อไม้ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะเนี่ย แต่ป้าอ้วนยังไม่ได้ไปลองว่าจะปลูกพื้นที่จุดอื่นที่ไม่ใช่กอหน่อไม้ดูนะคะ ทุกคนว่ามันจะเกิดไหมนะคะ แต่ว่าวันนี้ป้าอ้วนทำได้แล้วนะคะ ทุกคนป้าอ้วนทำได้แล้วจริงๆนะคะ ไม่น่าเชื่อนะ ตอนแรกป้าอ้วนไม่ได้บอกคุณแม่นะคะว่าตัวเองอ่ะได้หาข้าวก่ำมาปลูกนะคะ <laughs> น้องสาวบอกว่าแม่ตะโกนใหญ่เลยนึกว่าเป็นอะไรนะคะกรีดยางอยู่ดีๆก็ตะโกนว้าขึ้นนะคะ เขากำเกิดเลยแม่ว่าอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แม่ไม่รู้นะคะว่าป้าอ้วนอ่ะเอามาปลูกไว้นะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะเกิดแบบนี้ต้นเล็กๆเราก็มีนะคะนี่เลย โอ้โหน่ารักกระหยุ่มกระจิ๋มเลยนะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะปลูกได้นะคะ ปลูกได้จริงๆนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่มันเกิดนะคะข้าวก่ำนะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อนะคะ ปีนี้แม่บอกจะไปตามล่าอีกอยู่นะคะ <laughs> จะไปเอาข้าวก่ำมาปลูกนะคะทุกคน มันได้ผลจริงๆนะคะ แล้วก็ แม่บอกว่าจะได้ไม่ต้อง ขึ้นไปบนภูเขาไปหาข้าวก่ำอีกต่อไปนะคะเราจะหามาปลูกกันที่นี่เลยนะคะ อยู่หลังบ้านนะคะเป็นสวนหลังบ้านนั่นเองนะคะ แต่ว่าตามธรรมชาติแล้วเขาจะเกิดตาม กอหน่อไม้นะคะใต้กอหน่อไม้นะคะ แต่ป้าอ้วนว่าถ้าหามารอบนี้เดี๋ยวจะลองปลูกบริเวณด้านนอกดูนะคะว่ามันจะเกิดไหมนะคะ เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับข้าวก่ำหรือวิธีทำข้าวก่ำทำยังไงหรือวิธีปลูกยังไงสามารถสอบถามป้าอ้วนในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะป้าอ้วนยินดีตอบคำถามทุกท่านเลยนะคะ ถ้าใครมีวิธีอื่นที่สามารถปลูกข้าวก่ำได้ก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะทุกคน ป้าอ้วนก็มีความภูมิใจนะคะครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะในการปลูกข้าวก่ำนะคะได้สำเร็จจริงๆด้วยนะคะทุกคนนะ ใคร มีความสนใจสามารถนำคลิปนี้เอาไปปลูกข้าวก่ำได้นะคะทุกคนนะ เดี๋ยวป้าอ้วนจะแปะไว้ด้านท้ายของคลิปนะคะทุกคนว่ามีวิธีปลูกยังไงนะคะปลูกง่ายนิดเดียวเองนะคะเพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะท้ายคลิปเลยนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าอ้วนนะคะ ลากันไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ